สู่พระรามหลวงนี้ นะฮะเป็นวัดพระรามหลวงแห่งแรกของจังหวัดระยอง และก็ในส่วนของอดีต นะครับท่านเจ้าวาดวัดป่าประดู่นั้น นะครับ ได้ดำรงตำแหน่งในส่วนของเจ้าหน้าจังหวัดระยองหลายๆรูปด้วยกัน ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการน้อมระลึกถึงในพระคุณของบูรพาจารย์ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านโอกาสนี้นะครับ นักเรียนนะครับที่จะเข้ารับมอบทุนดังกล่าวขอเชิญฮะได้เข้ามารายงานตัวต่อทางคณะเจ้าหน้าที่ที่รับรายงานตัวในโอกาสนี้ด้วยเพื่อเตรียมความพร้อม และหลังจากนั้น ในช่วงของการกำหนดการวันนี้โดยประมาณนะครับตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป นะครับจึงจะเรียนเชิญผู้เข้ารับเกียรติบัตรรับทุนการศึกษา นะซึ่งมีทุนทั้งฝ่ายสงฆ์ นะครับทางฝ่ายคฤหัสถ์นะฮะในส่วนนี้ด้วย นะครับก็ขอนำเรียน ประชาสัมพันธ์ไว้เป็นเบื้องต้น ในส่วนของพิธีทำบุญวันบูรพาจารย์มอบทุนการศึกษาและมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้นั้น วันนี้ก็จะได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์อย่างสูงนะครับ จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวี ท่านเจ้าหน้าภาคสิบสามวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร ที่มีเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับ ซึ่งทุกปี เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญบำเพ็ญกุศล เพื่อร่วมกันแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อบูรพาจารย์ผู้มีคุณานุคุณต่อทางวัดต่อเราชาวพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายด้วยนะครับ ในส่วนของนะครับอาหารการกินวันนี้นะฮะก็ ขอบพระคุณนะครับในส่วนที่ ได้รับความอนุเคราะห์ นะครับ จากองค์กรจากหน่วยงานจากบุคลากรต่างๆนะครับสำหรับการนำอาหารข้าวหวานมาร่วมทำบุญในวันบูรพาจารย์วันนี้ ก็ขอโมทนาบุญขอบพระคุณนะฮะในนามของทางวัดป่าประดู่พระรามหลวง นะครับโดยท่านพระครูโสภิตบัญญากร นะครับโดยทางคณะกรรมการไวยาวัจกรมัคคนายกนะครับในส่วนที่ได้รับน้ำใจทุกครั้งที่มีงานอย่างนี้นะฮะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีตลอดมา ขอโมทนาบุญต่อคณะวันนี้นะฮะขอบพระคุณท่านนายอำเภอเมืองระยอง นะครับท่านนายอำเภออินทรีเกิดมณีและก็ภรรยาคู่สมรสนะครับ คุณนายดารณีเกิดมณีกรรมการกาชาดจังหวัดระยองวันนี้นำขนมจีบมานะฮะ แล้วก็มีคุณเรนูสุวรรณโนนะครับขนมจีน ชมรมญาติธรรมระยองเมื่อสักครู่ก็ได้ทักทายกับคณะของคุณป๋องนะฮะ วันนี้ก็บอกว่านำก๋วยเตี๋ยวมาให้ท่านได้ทานกัน ขอบคุณชมรมญาติธรรมระยองก๋วยเตี๋ยววันนี้อร่อยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวก็เตรียมพร้อมอยู่นะครับคุณขาเฮียนแซ่จิวแกงเผ็ดหมูนะฮะคณะศรีประดู่ทอดมันครัวทิพย์สวัยคณะประเข็มต้มโคลง โรงพยาบาลระยองวันนี้นำต้มแซ่บกระดูกหมูมานะฮะ ขอบคุณคุณสมพรเกตงามร้านสำเพ็งสองวันนี้กะเพราไข่ดาว คุณพรณีเกษารัตน์และครอบครัว นะฮะ วันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ปากช่อง คุณทองสุขโพแก้วผัดไทยคุณแม่อัมพาชาญเชี่ยว หอยจอนะครับคุณปลื้มจิตคุณสมพงษ์รักกิจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าประดู่และคณะครูวันนี้ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ คุณบุ๋ยเฮียโชติการจนวัฒน์และครอบครัวก๋วยจับ ครอบครัวและพระภิกษุวัดป่าประดู่นะฮะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกคุณแม่ใจวงไทยพดุงและครอบครัววันนี้หมูต้มใบชะมวง นะครับ พระสุรศักดิ์อังกุโรและครอบครัวนะครับในนามของนะฮะคณะญาติโยมของท่านนะครับวันนี้ก็นำข้าวเหนียวไก่ทอดมานะฮะ ขอบพระคุณนะครับนะฮะก็ในส่วนของลอดช่องวันนี้ นะฮะท่านนายอำเภออินทรีเกิดมณีคุณนายดารณีเกิดมณี นะครับ แล้วก็ขนมครกวันนี้ก็รับเมตตา นะท่านพระครูพิสิทธิ์กิจานุการผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวงนะครับ แล้วก็วันนี้ไอศครีม นะไอศครีมคุณแดนปรีชาคุณปิยาภาประสุวรรณ น้ำดื่มตรา ที พี ไอ พี แอล นะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวดขอบพระคุณบริษัทนะฮะ ที พี ไอ โพลีจำกัดมหาชน นะครับลูกหลานแม่จ้ายวงไทยประดุงและครอบครัวทุเรียนเงาะมังคุด นะเขาบอกว่าแต่ยอมไม่มีเงาะมีเงาะเนาะเอาวันนี้มีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดลูกหลานแม่จ้ายวงไทยประดุงและครอบครัวเนาะ คุณขาเฮียงแท้จิวนะครับแตงโม นะครับไอศกรีมวอนนะฮะคุณทิพย์คุณวราพรและครอบครัว น้ำดื่มเพื่อสุขภาพคุณสงวนศักดิ์ชัยประเสริฐสุดและครอบครัว นะฮะน้ำดื่มกลุ่มบำเพ็ญบุญวัดป่าประดู่ข้าวเหนียวทุเรียน ช่างระยองคุณเล็กรังผลไม้รวมนะฮะคุณสราวุธกำจัดวงนะครอบครัวร้านยานาราโอสถหมอบัว นะครับท่านก็นำผลไม้รวมพร้อมทั้งได้มอบทุนมาอีก นะเป็นเงิน สี่พัน บาทด้วย ครับ ในโอกาสนี้ก็มี พระเถระผู้ใหญ่หลายรูปได้มีเมตตามาถึงแล้วสักครู่นี้ นะครับใครขอถวายการต้อนรับถวายความเคารพแต่ นะครับท่านคุณพระยัตติธาดาเลขานุการของท่านเจ้าภาคสิบสาม ครับผม ขอโมทนาบุญนะครับคณะของคุณธราวุฒิกำกัดวงและครอบครัวและก็ร้านยานราโอสถหนองบัวนะฮะ นะครับ จากนั้นก็หนูอ้อเบเกอรี่ปังหิมะขอบคุณคุณอรุโนอิทรวิทิชัยกุลผู้จัดการกองทรัพย์อบจระยอง น้ำอารมณ์คณะคุณดุลและคุณปัตมาพร กล้วยทอดนะฮะแม่ตีดแม่พงษานี่ครับ ก็ได้นำมาไอศกรีมลูกหลานพ่อสาวเครื่องดื่มคุณปัดก็ขอโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ขอเชิญนะฮะหลายท่านตอนนี้เห็นว่าส่วนราชการเช่นท่าน วัฒนธรรม จังหวัดระยอง คณะเป็นต้นก็มาถึงแล้วนะครับ นักเรียนที่จะเข้ารับมอบทุนดังกล่าวนะครับ มาถึงแล้วคุณครูที่นำมาก็ดีหรือมีคณะผู้ปกครองก็ดีนะฮะ แจ้งการลงทะเบียนที่เจ้าหน้าที่ในตอนนี้ด้วยนะฮะตอนทางขึ้นขึ้นมาเนี่ยฮะตรงศาลาการเรียนนี้ แจ้งการลงทะเบียนให้ทราบเพื่อเตรียมพร้อมด้วย นะฮะก็ที่ตั้งเก้าอี้สีแดงไว้นั้นก็จะเป็นผู้ที่จะเข้ารับมอบทุนนะฮะ จะนั่งที่เป็นเก้าอี้สีแดง นะครับก็นำเรียนเพื่อทราบ ส่วนท่านที่มาร่วมพิธีถือว่าปีหนึ่งนั้นเราก็มีโอกาสมาร่วมพิธีอย่างนี้เพราะฉะนั้นในความเป็นไทยความเป็นวิถีไทยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัสตรัสไว้ในความเป็นวัฒนธรรมไทยว่าการรักษาวัฒนธรรมเป็นการรักษาชาติ เพราะฉะนั้นในวัฒนธรรมของความเป็นไทยประการหนึ่งก็คือเรื่องของการกตัญญูกตเวที พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าหน้าภาคสิบสาม ท่านได้ นะครับมีเมตตากล่าวเป็นธรรมกถามงคลไว้ครั้งหนึ่งเมื่อท่านเดินทางมาที่จังหวัดระยองที่วัดเนินพระ ได้กล่าวถึงข้อธรรมเพื่อนำไปปฏิบัติ เป็นข้อธรรมที่เรียกว่าเป็นธรรมะแฝดหรือเป็นธรรมะคู่ ซึ่งเรามีข้อธรรมอย่างนี้อยู่หลายข้อธรรมด้วยกันที่เป็นธรรมะในการสอนเรา สำหรับหลักธรรมที่สำคัญในการที่จะสร้างเสริมเติมเต็ม ให้กับนะฮะความเป็นคนไปพัฒนาความเป็นมนุษย์ที่จะมีคุณธรรมที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวที ท่านเจ้าคุณภาคนะครับท่านบอกว่า หลักธรรมเรื่องของกตัญญู กตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนั้น เบื้องต้นต้องมีและเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าบุคคลใดมีหลักธรรมเรื่องของความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอยู่ในหัวใจอยู่ในตัวแล้ว บุคคลนั้นจะทำอะไรก็จะเกิดประโยชน์เกิดสิ่งที่ดีมีมงคลอย่างยิ่งด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ การแสดงถึงนะฮะพลังกตัญญูต่อบูรพาจารย์ก็ดี บุคคลผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับทางวัดป่าประดู่พระรามหลวงก็ดี ทั้งที่ท่านล่วงลับไปแล้ว และก็ยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ถือได้ว่าวัดป่าประดู่พระรามหลวงนะฮะแห่งนี้เป็นพระรามหลวงแห่งแรกของจังหวัดระยอง จึงมีผู้ที่มีคุณานุคุณ นะฮะต่อทางวัดตลอดมานะฮะมีข้าบดีข้าปัตตานีนะฮะท่านมีสตุ้งสตังนะครับท่านก็จัดแบ่งสัดส่วนไว้ ส่วนหนึ่งท่านก็มาทำบุญที่นี่ นะหลายๆท่านหลายๆคนนะครับนะสร้างอาคารบ้างศาสนสถานเสนาสนะต่างๆให้ปรากฏเห็นเด่นชัดเป็นที่ประจักษ์นะฮะ นะแม้ท่านล่วงลับไปก็หลายท่านท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หลายท่านที่ติดอยู่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเช่นบริษัทโตโยต้าระยองผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดเป็นต้นนะฮะ นะครับซึ่งในครั้งนั้นคุณบุรินทร์คุณสุวรรณาเจนจิรวัฒนาเป็นต้น โรงแป้งจิตนะฮะ นะครับเราไม่เคยทิ้งเรื่องของความเป็นมิติทางด้านศาสนา เราได้ นะครับโอกาสที่เราได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นั่นคือนะฮะโอกาสและเป็นความโชคดีที่สุดของเราแล้ว นะครับและเมื่อเราได้เกิดมาตรงนี้ เราได้มีโอกาสที่จะได้เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ก็คือหมายความว่าเราได้มีโอกาสที่จะทำอะไร ของการพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ได้ต่อไป เรียกว่าสะสมคุณงามความดีได้ ถ้าเราเกิดเป็นอย่างอื่นนะฮะนะฮะเป็นสัตว์ต่างๆโอกาสจะทำตรงนี้มันก็น้อย แต่เมื่อเราได้เกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เรามีโอกาสที่จะทำอย่างนี้แน่นอนครับการทำบุญสุนทานนะฮะบุญต่างๆที่นะครับบัญญัติไว้มีถึงสิบทางสิบนะวิถีนะฮะนะครับเรียกว่าเป็นบุญ ยักษิยาวัตถุสิบนี่แหละเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดสิ่งที่เป็นมงคล อย่างยิ่งแก่เราท่านทั้งหลายให้เราได้มีโอกาสทำตรงนี้ ในส่วนสำคัญนะฮะท่านพระครูโสภิตปัญญากรพร้อมทั้งคณะสงฆ์ก็ดีคณะกรรมการ ได้เล็งเห็นคุณประโยชน์ของเรื่องของการศึกษา ก็ถือว่าจะพัฒนาชาติ จะต้องพัฒนาคน และจะพัฒนาคนจะต้องพัฒนาที่การศึกษา เพราะเมื่อเรามีการศึกษา จะไปสู่การพัฒนาในรูปแบบต่างๆไปถึงระดับชาติระดับประเทศได้เพราะฉะนั้นวันนี้ นะท่านให้โอกาส มอบทุนการศึกษา ทั้งฝ่ายสงฆ์และทางฝ่ายคฤหัสถ์นะครับเป็นการให้โอกาสต่อบุคคลที่ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งมีทั้งภิกษุสมณเณร จะได้ศึกษาเรื่องของพระธรรมวินัยเรื่องของหลักธรรมต่างๆทั้งทางโลกทางธรรมให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าที่วัดป่าประดู่พระรามหลวงนี้เป็นหน่วยวิทยาบริการนะฮะ ของมหาวิทยาลัยจุฬา นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา นะเพาะบ่ม นะแล้วก็ส่งเสริมเติมปัญญา นะครับให้กับทางฝ่ายสงฆ์ก็ดีทางฝ่ายคฤหัสถ์ก็ดี นั้นก็เป็นโอกาสที่เขาเหล่านี้จะได้รับตอนนี้ นะในนามของทางคณะสงฆ์จังหวัดระยอง ในนามของทางคณะพุทธบริษัทพี่น้องประชาชนคนชาวพุทธของจังหวัดระยองและผู้ร่วมพิธีใคร่ขอถวายการต้อนรับถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีท่านเจ้าหน้าภาคสิบสามวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีได้เดินทางมีเมตตาธรรมเดินทางมาถึงในขณะนี้นะครับใครขอถวายการต้อนรับถวายความเคารพณโอกาสนี้ครับ
พิธีนะตรงรับอุสมนะ ตอนนี้น่าจะแจกอันนี้ก่อนนะคะแล้วก็แจกอัน
นี่เป็นภิกษุสมณเณรที่จะเข้ารับมอบทุน ในบนที่เก้าอี้ที่นั่งในโอกาสนี้ครับ ตอนนี้ก็พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระพรหมกวีนะฮะได้มีเมตตาเดินทางมาถึงแล้วบ่อยครั้งหลายครั้งครับที่ท่านได้มีเมตตาต่อวางทางวัดป่าประดู่พระรามหลวง นะฮะ นะครับแล้วก็ท่านได้มีเมตตามาในพื้นที่ของระยอง หลายครั้ง นะครับหลายๆวัดนะฮะ และแต่ละครั้งท่านก็ได้ มีเมตตา นะมอบแนวนโยบายแนวดำเนินการ นะที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวพุทธทุกครั้งด้วย นะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้มาสักการะ นะครับ องค์พระพุทธรูปนะครับ เชิญทุกท่านเตรียมพร้อมด้านในเลยนะครับตอนนี้พิธีการจะได้เริ่มอีกสักครู่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เป็นโอกาสอันดีงามดังกล่าวด้วยนะครับ กระบอกบุญญาณิกริยทานสุขาวหานี้ควรทำบุญเพราะบุญนั้นนำความสุขมาให้และเป็นสุขที่ยั่งยืนเป็นสุขแท้นะฮะเป็นสุขที่จะติดเราตัวเราตลอดไปนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ ทำให้เราได้มีโอกาสร่วมในงานบุญทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญอย่างยิ่งด้วยขอเชิญนะฮะสำหรับนะผู้ที่จะเข้ารับมอบทุนวันนี้นะฮะก็นำเรียนว่าทุนทั้งหมดวันนี้นะครับนะเป็นทุนที่จะมอบให้ หนึ่งร้อยสิบทุนนะครับ นะเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สามแสนสองหมื่น หนึ่งพัน บาทนะฮะหนึ่งร้อยสิบทุนนะครับ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นอกจากนั้นก็จะมีนะครับการ เข้ารับกิตติบัตรในกิจกรรมเข้าร่วมการประกวดการจัดนิทรรศการเมื่อวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกนี่แหละนะครับ ซึ่งได้ รับความอนุเคราะห์สำหรับหน่วยงานทางด้านการศึกษาก็ดี นะครับคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ดีนะครับ ก็ได้จัดนิทรรศการขึ้นมานะในครั้งนั้นก็มีโรงเรียนวัดชักหมากโรงเรียนวัดคีรีภาวนาราม โรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณรังสรรค์ โรงเรียนเทศบาลวัดโขดทิมทาราม โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำนะครับโรงเรียนเทศบาลปากบ้านปากคลองโรงเรียนระยองวิทยาคมโรงเรียนวัดป่าประดู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าประดู่คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหน่วยวิทยาบริการจังหวัดระยอง ซึ่งในครั้งนั้นเราก็มีการประกวดนะฮะ นะครับ ในการจัดนิทรรศการดังกล่าวเนื่องในวันวิสาขบูชาด้วยนะครับซึ่งเรามีรางวัลชนะเลิศรองหนึ่งสองชมเชยสาม นะฮะซึ่งวันนี้ก็จะมีการเข้ารับมอบเกียรติบัตรพร้อมทั้งรับมอบเงินรางวัล นะฮะ จากทางวัดด้วยส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์อย่างสูงจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีท่านเจ้าหน้าภาคสิบสามวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณท่านได้มีเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะฮะ ในส่วนของการ ที่จะได้เข้ารับมอบในเรื่องของทุนการศึกษานั้นก็จะมีทั้งทางฝ่ายสงฆ์ นะครับภิกษุสามเณร นะครับนักเรียนในระดับต่างๆ นะฮะซึ่งในขณะนี้เราเปิดรับการรายงานตัวหรือการลงทะเบียนแล้ว นักเรียนที่มาถึงแล้วคุณครูนะฮะนำเข้ามา รับรายงานตัวด้วยนะครับ ในส่วนของนักเรียนผู้เข้ารับทุนการศึกษา ในวันบูรพาจารย์ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นนะฮะ นะครับในข้อมูลนั้น ที่ผมเรียนให้ทราบก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบทุนนะครับ จะมีจากโรงเรียน วัดป่าประดู่นะครับนี่ก็ นะครับจากเข้ารับมอบทุนวันนี้โรงเรียน นะครับ มัธยมตากสินระยอง โรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนระยองวิทยาคมนะฮะตอนนี้ข้อมูลตกไปนิดหนึ่ง อ้าวครับก็ท่านอดีตผอ.สำนักพุทธมาแล้วนะครับ ท่านจรินทร์รวมนรินทร์ นะครับจากนี้ไปจะเป็นการประกอบพิธีเพื่อจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อย นะครับในพิธีพระสงฆ์รับทักษิณานุปทานนะครับ กระผมใครขอรัตนาท่านพระครูโสภิตปัญญากรท่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวงประกอบพิธีจุดธูปเทียนที่เครื่องทองน้อยณโอกาสนี้ครับ โอกาสนี้ขอเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือ เพื่อน้อมในคุณานุคุณของบูรพาจารย์ผู้มีพระคุณของวัดป่าประดู่พระอารามหลวงณโอกาสนี้ทุกท่านทุกคนครับ